ตามแนวทางของปู่นะครับ FC ครับผมงวดนี้ปู่ไปนั่งเอาในพุ่มนะครับเด้อ FC ครับมาว่ากะมาหอดมาถึงงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2568 ครับแนวทางของปู่ไปเอาหมู่วันพุธบ่ปู่
แม่น
ไปเอาบองได้ปู่บัดนี้
น้ำย่ายอยู่บ้านหนองด่านน่ะ
ยายที่เพิ่นผูกข้อตายใส่อัน
บ่ภูมิเรา
โอ้พุ่มยาย
ยายยังลืมชื่อแล้วล่ะ
โอ้
นี่
อยู่หน้าเราบ่ปู่
นี่เลย
โอเค เอ้าอันนี้รูปคนตัวปู่นี่
นั่นละและยายนี่ล่ะไปเอามือวันพุธ
โอ้
เราเคยให้ถือมาก812
โอ้ เอา ไหนล่ะ หายละปู่โอ้ยังอยู่ เอา ปู่ งวดนั้นเราให้ตัวใดก็ปู่
812แล้วมันออกดนน่ะล่ะ
812 โอ้มันโดนแล้ว
เดี๋ยวไปอีก
โอ้ปู่ก็เลยไปอีกบัดนี้
ยายปุก ไปมือวันพุธยายปุกยายปุก
โอ้ยายปุกนะ โอ้ครับ FC ครับผมอันนี้เป็นของ ยายปุกเด้อครับเด้อ
หา
FC ครับผมปู่ไปนะวันพุธบ่ปู่ เอา ตัวใดล่ะปู่นี่คือบ่เห็น
นี่เลยนะ นี่ เลข2เลข3เลข9
เลข2เลข3เลข9 2 3 9
เด้ ตาว่ามีคนหน่อยมัน
โอ้
นี่เลข2เลข3เลข9เอาไปถ่ายเลย ไปมันแจ้งๆก็ได้จ้ะ
เลข2เลข3เลข9เอาบัดผมเห็น6 หาไหมปู่
นอกก็แล้วแต่ตัวตาไฟตามัน
เออ โอ้ปู่เห็นเลข2ทึ่งเลข3เลข6ว่าแม่นเลข 9ปู่
เลขเก้าเลขเก้า
เลข9ตี2 3
เก้า
9ผมเห็นที่แรกผมเห็นเป็น4ผมเห็นนี่2 6 5
บ่ ขยายมันออกยังไงก็ได้ คุณน่ะ นี่แม่
เออ
2 3 9
ผมเห็นเลี่ยงกันลงมาได้เนี่ยเลข6อยู่ข้างล่างนี่
มันเลี้ยงมาเนี่ย
ครับ2 3 6กัน
ตาไฟตามันเนาะ
เอามันตัวเดียวแล้ว3 6 3 9นะปูเนาะ เห็นแค่นั้น2 3 6หรือ2 3 9ครับ FC ครับไปนั่งเอาผู้เอามาจากพุ่ม อันนี้เลขนั่งเอานะครับด้วย FC ครับผม งวดประจำวันที่16
เลข3ตัว6ตัวจะมันให้มาเป็นรางวัลจะกี่รางวัลเท่าดีเท่าใด
มิถุนายน 8ครับ ปู่ชู
มันสิเขารางวัลเท่าใดบุ
ครับผม 2
3
3
9
9 239ครับ FC ครับ
เลขรางวัลมัน822 267
เลข6ตัว
มันจะเป็นรางวัลที่เท่าใดก็บ่จัก
8ตัวเลขกับปู
827
827
267
267อันนี้เลข6ตัวผู้เห็น แต่ว่า3ตัวผู้เห็น239
แม่น
FC ครับ239เพราะว่าเห็น236ตัวเดียวกันละ9กับ6กับหัวขึ้นหัวลงด้วยครับเด้อ ตัดเป็นสองชุดเอานะครับว่าแต่ว่า ปูเพิ่นเห็นเนี่ยเลข6ตัวนี่เห็นเป็น827 62 627เอ้า
827 267
827 267ครับ FC ครับผมเลข 6ตัว
นี่เลขล่างนั่น18ที่บ่อย นี่เลข8
สองตัวนี้18บ่ปู
18เราเคยให้ถือกดไป
โอ้ยายปุกนี่เราเคยให้ถือประจำ
อยู่บ้านมันเจ้าเคยไปอยู่บ่ว่า อยู่บ้านน้องดานแม่ทางไปลงโม่นะ
อัน
อยู่ในหลุม
อยู่ข้างทางอะนะ โอ้อยู่ต้นไม้ต้นนั่นนะ
ต้นไม้ต้นนั้นน่ะ มันเคยไปอยู่บ่เทียน
เคยไปสองเที่ยวพุ่นนะปู่
นั่นน่ะชุดนั้นมันให้ 812
ไปเอาอยู่หน้าหลังนั่นนะอยู่หน้านั่น
อยู่หน้า ลงมัน812
ว่ามันเอาเน้นเอาไว้นี่ปู่อันนี้ งวด
งามคือยังไง18
ให้งวดก้อนมาออกงวดนี้เนาะโอ้ยเสียดายนะแม่นไหม โอ้ยเสียดายให้
เน้นเลย8งามคืออย่าง
ครับผม
มุ่นสองมุ่นเลย
เลข8ที่ปู อ้าว มีเลข6ตัวด้วยครับ FC ก็ผมไม่รู้จะเป็นรางวัลที่เท่าไหร่นะครับเนาะ FC ก็พิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ เลขล่างหัน18ครับ ส่วน3ตัว239หรือ236ตามแนวทางของปู่ชูให้ครับ FC ครับผม หลังจาก ตีด่วนมาจากปุ่นนะ จังหวัดตากปุ่นนะครับ FC ครับว่ามา อย่ามันคำก่อน ป่านนี้ก็มาหอดตรงบ่ายแล้วครับ FC ครับส่วนที่หอดอุดรก็สิค่ำพอดีละบาดนี้ เอา สองตัวล่างนี่18ตัวเดียวบ่ปู
แม่น
18ตัวเดียวครับ FC ผมเม็ดเดียวเลขล่างนะครับเด้อ
งามพร้อม
อืม
เอาตายให้เขาเบิ่งแน่
โอ้ครับ
เอาให้มันแจ้งแจ้ง
ครับ FC ครับผมเห็นตัวใดแคปหน้าจอไว้ครับ
เอาให้มันอันนั้น เห็นมันแจ้งนะไหม
แคปหน้าจอเอาไว้ครับ FC ครับผมอันนี้ ไปนั่งเอาอยู่ในพุ่มของยายยังกับปู
ยายปุก
ยายปุกนะครับเด้อ ภูมิยายปุกครับ FC ครับผม ห่วย เลขเจ็ดมางามแท้บาทนี่
ว้าย มันเจ็บ
ปู
เจ็บ
67ไหม ปูนี่ไหม67ไหมนี่
นั่นนะตัวลงท้ายตัวนี้นี่
67เนี่ย
ลงท้ายของตัวนี้
น้องชายตัวนี้พอดีFC ครับผมตัด2ตัวไปก่อน67มันงามโพด
67เนี่ยมันลงท้ายของตัวนี้
267นะ
เลข18มันงามเนี่ย
ครับผม
ได้ก็ได้จัง
18เห็นเขียนให้แล้วปูเนี่ย
บ่ให้เขาเบิ่งในโทรศัพท์พร้อมจัง
เอา FC ครับผม แคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ FC ครับ มาตามแล้วนะครับเนาะ239นะครับเนาะ แล้วก็มี239มี236นำ8297 67แต่ว่าพอไว้เห็น236กับ67นั่นแหละครับปู่ก็ว่านี่แหละเลขท้ายมัน267เนี่ยว่าซั่นครับพี่ผม3ตัวคือ267นะครับ ของ ปู่ชูครับ FC ครับผม แคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับผม โชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี2ตัวล่าง18ตัวเดียวนะครับเด้อ FC ครับ ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ